สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามแล้วก็รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่เหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กในวันพฤหัสบดีเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะเมื่อคืนที่ผ่านมา อ่าของซองสุวรรณเนาะค่ะ เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะมื้อนี้ล็อคกิ๊กก็เลยสิเอาตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณ มาวางต่องวดสำหรับลาวพัฒนาต่องวดของซองสุวรรณก่อนที่เราสิไป เบิ่งตัวเลขแนวทางใหม่กับซองสุวรรณเนาะคะก่อนอื่นเรากิ๊กก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะคะที่เข้ามา เพราะว่าสิเป็นคนอ่าคนเก่าที่ยังอยู่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามากราบขอบพระคุณหลายๆเนาะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องล็อคกิ๊กอีกเหมือนเดิมคือเก่าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ให้กำลังใจแนวทางของเซียนเซียนทุกท่านเนาะ เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณต่องวดเนาะค่ะว่าสิหมานสิเฮงสิปัง สำหรับ งวดวันศุกร์ คือแนวทางมื้ออื่นเนาะมื้อนี้ลงให้ก่อนมื้อนึง เราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณ ของเมื่อค่ำคืน วันพุธที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เนาะสองทุ่มครึ่งสำหรับ ลาวพัฒนาของเพิ่น อ่า เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะวิ่งรูดเน้นเจาะที่เจ็ดสามนะคะแต่ออกสามเจ็ดออกตัวกลับ แต่ถือว่าปังปังอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น แต่อาจจะต้องกลับแน่เด้อสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเจ็ดสาม เพิ่นให้มาสี่หางเนาะ ที่ตัวเน้นตัวเจาะ เจ็ดสาม สำหรับแนวทางของซองสุวรรณต่องวดขอให้ปังขอให้เฮงขอให้ โชคดีสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามของซองสุวรรณอยู่เนาะค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นหลุดไปเนาะ สำหรับซองสุวรรณ งวดก่อนนั้นเข้าวิ่งตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นจะเข้า ตามงวด สำหรับตัวเน้นตัวเจาะเนาะถ้าสังเกตดีๆเลขวิ่งกะบอหลุดเนาะก็จะมีหลุดถ้าหลุดก็คือหลุดเลย <laughs> สำหรับแนวทาง แต่งวดนี้งวดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะปังสุดๆค่ะสำหรับแนวทางของซองสุวรรณเจ็ดสามตรงๆเอาไป ที่ตัวเน้นตัวเจาะ เอามาเบิ่งแนวทางต่องวดนะคะ แนวทางต่องวดของซองสุวรรณ งวดประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบเนาะ มื้ออื่นนี่ มื้อนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทาง ไว้ติดตาม เอาไว้เก็ง เอาไว้เล็งกันเนาะค่ะ เอาไว้เล็งกับเซียนอื่นๆ ถ้าบ่ถ้ามัก สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ลองดูก่อนนะคะสำหรับของซองสุวรรณเนาะ ซองสุวรรณย้อนหลังกลับไปเบิ่งก็ได้ค่ะ ไปดูย้อนหลังว่าของเพิ่นเขาจากงวดจากงวดจังซี่เนาะ อ่า ของซองสุวรรณลาวพัฒนาวิ่งรูดมีเก้ากับหนึ่ง สองตัวหกหางมีเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าหกหนึ่งหก เก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเน้นเจาะที่สี่หาง มีเก้าห้าหนึ่งห้า เก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะตัวนี้ตัวเจาะเพิ่น วิ่งรูดเก้ากับหนึ่ง เลขเบิ้ลก็จะมีเก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะกันไว้ สำหรับสามตัวสี่หางก็จะมีเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะเน้นเจาะ สองหางคือเก้าเนาะเพิ่นให้มาตัวนี้ตัวเจาะมีเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะสำหรับสามตัว สำหรับสามตัวของซองสุวรรณ แคปหน้าจอเอาสำหรับใครที่ติดตามแล้วก็รอคอยของซองสุวรรณอยู่ มีแฟนคลับ เอฟ ซี ของซองสุวรรณก็ อย่าลืมทักมานะเด้อค่ะว่าหมานเฮงปังกับซองสุวรรณบ่ สำหรับเมื่อคืนก็จะมีของ อ่า เจตาพารวยเนาะค่ะก็เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะ ปังสุดๆด้วยกันสองตัว ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาเจ็ดกับสาม แล้วก็ให้ตัวเน้นตัวเจาะมาเป็นเจ็ดสามแต่ออกสามเจ็ดเนาะค่ะแต่ว่า เข้าไปเต็มๆสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสามตัวเพิ่นก็เกือบแตกเนาะค่ะหลุดไปหนึ่งแต้ม สำหรับบนเจ็ดสี่หนึ่ง เพิ่นให้มาเจ็ดสามหนึ่ง คำนวณเลขคำนวณเพิ่น เกือบแตกค่ะเนี่ยหลุดไปหนึ่งแต้ม แต่สองตัวล่างนี่เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะแต่ว่า เอฟ ซี ก็ต้องกลับเนาะใครที่ ผู้ใดที่ ลองเบิ่งเปิดใจกับเจตาลองดูเนาะค่ะเนาะของเพิ่นก็เข้าไปเดี๋ยวจะลงคลิป ให้ ส่วนตัวอยู่เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ให้แนวทางมาก็คงสิเป็นเย็นพุ่นล่ะค่ะตอนเย็นเหมือนเดิม ทยอยลงให้ เลขมีที่มาก็หลุดไปเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของเลขมีที่มาหลุดไปหนึ่งงวดอีกหนึ่งงวด ของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มก็หลุดไปค่ะเซียนหนุ่ม แล้วก็ตามต่อใหม่เนาะค่ะ ตามต่อแนวทางเหมือนเดิม ของอเพชร อเพชร อเพชรก็เกือบแตกเนาะหลุดไปหนึ่งแต้มให้มาสองเจ็ดออกสามเจ็ดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเพิ่น ลองเบิ่งอีกต่องวดเนาะรอแนวทางอยู่ รอแนวทาง อันนี้ของมาดามคำนวณ มาดามคำนวณก็หลุดหลุดเนาะค่ะสำหรับ วิ่งรูดสองตัวสามตัว ไปออกตัวหน้า เก้าสองเก้าสองของทางอุบล ที่เพิ่นเคยว่าเนาะ ทางอุบลจะเอาสองตัวหน้าเป็นเลขล่างว่าซั่น น่าสิแม่นนั่นเนาะค่ะเก้าสอง ล็อกกิ๊กก็หลุดไปค่ะ ล็อกกิ๊กหลุด หลุดอีกแล้วให้สี่หนึ่ง ให้ศูนย์สี่เนาะ ศูนย์สี่ตัวเน้นตัวเจาะออกสี่หนึ่งเนาะค่ะ หลุดไปแต้มหนึ่ง เสียดายเนาะค่ะนี่ เอฟ ซี เฮงให้พรอยู่ว่าเขางวดนี้ล่ะ <laughs> ปังปัง ขอให้งวดนี้เขาปังปังว่าซั่น เอฟ ซี ให้พรมา ก็ยังเกือบอยู่เนาะสิให้ถือ ตรงๆเข้าตรงๆรถกระบอเนาะแตกสามตัวทั้งบนทั้งล่างเลยหลุดมาสองงวดเลยค่ะ สามงวดค่ะ เข้า เข้าตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวโต๊ดแตก คือไปงวดหนึ่งหลุดไปสามงวด แนวทาง เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจดีดี กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะคะที่ เข้ามาให้กำลังใจ สำหรับแนวทาง ค่ะจังใด ถ้าคลิปนี้ เอฟ ซี แฟนคลับมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องล็อกกิ๊กเพื่อเป็นกำลังใจอีกคือเก่าเนาะค่ะ สู้ต่อเลขบ่เข้าสำหรับ ล็อกกิ๊กเลขบ่เข้าบอกในคลิปผู้อื่นนี่แหล้วเนาะแต่เลขบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะแต่คลิปนี้ขอให้ซองสุวรรณปังๆนะคะ ปังต่องวดเข้าต่องวดสำหรับแนวทางลาวพัฒนาคืนพรุ่งนี้เรารอติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามื้อแลงนี่เดี๋ยวเอาของเซียนใดมาลงเนาะเพราะว่าไผให้มาก่อนก็จะลงก่อนเนาะอันนี้เลขเพิ่นเข้าเพิ่นก็เลยให้มาเลย สำหรับของเจ๊ตาเดี๋ยวรอเย็นนี้เนาะค่ะเดี๋ยวจะมาลงให้ต่องวด รอเพิ่นส่งแนวทางมาให้ก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางจากซองสุวรรณนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กราบขอบพระคุณค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ